เดี๋ยวแหวนสิบ้านมาได้
เอาวาน ว้ายอุตส่าห์ตั้งใจไทย ไปเบิ้งเด้อไปเบิ้งอยู่ในช่อง YouTube จาตุรงค์ การเกษตรเด้อบาดเนี่ย ไปเบิ้งพี่น้องในบรรทัดทองครับ เร็ว เอาเบิ้งปลาครับปลาตะเพียนครับพี่ตัวพ่องงามเนี่ยแหละพูดเห็นป่ะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวซูมกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอเคโอเค อ่าโอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์ การเกษตร นำไปเบิ่งเอาได้ช่อง YouTube จตุรงค์ การเกษตร รูปผู้ใด <laughs> จัดให้เพิ่นครับคอนเทนต์ครับคอนเทนต์ไทยบ้านนะครับเพิ่น เจ้าของให้ผมผมมาไอ้เจ้าของให้มาไทย เจ้าของให้เพิ่น เลยพ่อเพิ่นตึกแห เพิ่นเลยเฮ็ดคอนเทนต์ให้เบิ่ง เพิ่นสิฮื้อน้องครับพุ่น น้องก็เป็นแต่เลี้ยงปลาใหญ่คักอีหลี แต่ว่า สิเจอปัญหาคือกันไทเฮานี่แหละ คนลักกิน มันเหลือได้เฮายังได้กินจากเขาเจ้า แต่ว่ามันก็ตึกกินอยู่เลยดอกครับเวลามาให้มาหน้ามันก็พอได้พึ่งพาอาศัย นะครับภาพที่ท่านรับชมอยู่นี้นะครับเป็นวิถีชีวิตของ นะครับชาวไร่นะครับของจังหวัดอุดรธานี เต้นแล้วปลาขาวตะมอ ปลาขาวซอย บ่มีเงียบ ตึกไปเรื่อยๆตัวไม่ยากดอก
ฟ้าเราปล่อยจะกี่แล้ววะ
วนครับ จะผสมปนเปให้ดูนะครับนะเพื่อนก็ได้ปลาอยู่ปลาขาวซอย
สวยหน่อยครับปลา
ปลาเออปลามันบ่ใหญ่
ปลาเล็กปลาเล็ก ว่าจะได้ปลาตั้งยังไงว่าจะได้เนื้อคนละ
เออ
หากินสวยกวนครับ
สิสูบให้บอกเล่นมาครับ โอ้ปัดโถ นี่นี่ ลากไส้เอา เดี๋ยวลากมาลากมา เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานเฮานะครับคนไทยอุดรเฮา เพิ่นก็อยู่ก็กินกันจังซี่แหละครับ มีก็กินน้ำกัน นะครับเพิ่น เฮ็ดให้ร่ำรวยนะครับ
หวานบาดพอไหม ลูกปัน หวานไหม ความปันบ่ ว่า เรื่องเหรอ ปลาเลยไปบ่คือปั๊บนี้เดี๋ยว
ส่วนบ่ตึงตังบ่
ว่า ท่าน ท่านเลยวะ ไหนเนาะ ลมหมดว่ะ ผมลม ลมมันเห็นอยู่ผมนี่ ลม เขาไปเขาไปอะไรไปให้กูเนี่ย ไป แต่เขาติดว่าไหนของหก ของหกเข้ากัน
เนี่ย บาทนี้มันบ่ทา
ครับครับ เอาวะ ไม่ครับ น้ำท่านอยู่บก
เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นสิเอาตัดช็อตไหม เดี๋ยวเพิ่นล่างแหกัน เบิ่งบรรยากาศเพิ่นก็ลองกินปลาบัดนี้พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศวิถีชีวิต เพิ่นสูบสูบน้ำน้ำครับ เพิ่นสูบน้ำใส่ป่าไอ้ใส่อ้อยน้ำ หนึ่งสอง พุ่น <laughs> เอาเพิ่นเห็นกล้องแล้วบาดนี้เพิ่นเห็นกล้องแล้ว เอาเรื่องปลาครับปลาตะเพียนครับพี่ตัวพ่องามเนี่ยแหละพูดเห็นป่ะพูดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวซูมกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอเคโอเค เอาโอเคครับ <laughs> ปลาขาวอีแตงหรือปลาขาวอันตะเพียน
เพี้ยนเพี้ยน
โอ้ยพอ ปลาตะเพียนมีแต่ตัวงามครับ นี่แหละเพิ่นบ่อึดอยากอึดกินเพิ่นมีไห้มีหน้า เออ พ่อใส่ซื้อให้ไว้ยังก่อนผู้ริพัฒน์นี่บ่
ผู้ริพัฒน์ครับ
โอเคครับ สุดท้ายแต่ลูกชายเพิ่นกับลูกสาวเพิ่นบ่ได้ทายเพิ่นจักเทื่อเฒ่าแก่ ครับ พ่อมันมีปัญหาคนรักกินอีกเทื่อบ่
โอ้หลาย
คือกัน <laughs> แบ่งกันกิน <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะอะไรกิน
เออ นะครับทีมงานเพิ่นเพิ่นขึ้นอ้อยแล้วมันก็ สูบยาด้วยสูบปลาด้วยบัดนี้ สิสูบให้สิสูบให้เบิดเลยบ่เดี๋ยวนี้เฮ็ดจังได
ครับ
เอา
ลือน้องไหม
อ๋อ เอารถแมคโครมาขุด สิลอกไหมบ่เฮ็ดจังไดความหมายสิลอกไหมบ่
แม่นครับ
อ๋อ
อยู่บอกที่หลอกไหม
เอาปลานิ่นบัดเนี่ย
เจ้าดีเจ้าเจ้าดีเจ้า
อย่าดึกนะมันปักคอได้ไหม <laughs> ย้อนมาเอา เอาอันนี้ปลายังปลานวลจันทร์ป่ะ
โอ้ย
ว่าแล้วมันสิรุดเมื่อ ปลานวลจันทร์หรือปลายัง
ปลาเขาอันนั้นครับปลาเขาอย่างคือปลาเขาสวยไหม
อ๋อปลาขาวใส่ขาวใส่ อ๋อ เอา <laughs> นะครับมีแต่ตัวงามๆปลา ขาว ต่อเดียวได้ครับเนี่ยต่อเดียวได้ นะครับ วิถีชีวิตเพิ่นบ่อึดอยากอึดกินนะครับ เดี๋ยวกลับไปเบิ่งไม้เบิ่งเพิ่นสูบน้ำใส่อ้อยน้ำ นะครับเพิ่นสูบใส่รถไถสี่คัน สูบใส่อ้อยใส่น้ำใส่หน้าน้ำ นะครับ มันก็อย่างนี้แหละครับวิถีชีวิต ของ ชาวไร่ชาวนา มันทนเลยครับเครื่องคูโบต้าเครื่องพวกนี้ มันเห็นงานในวัดมือวัดเว้น เกินเกินทอพญานาค นะครับนี่มันกระตึกแหไปน้ำ เดี๋ยวมันจะลอกสาครับ โอ้ บ่ปลาตะเพียนตัวบางใหญ่ อะไรปลานิ่นมั่งนั่น กำลังกดปลานิ่นอยู่ กำลังงามๆปลา <laughs> ก็หาทางจะรวมเลยเฮ็ดเงินบ่เป็นแล้ว <laughs> เราอีซบเอานวลจันทร์มาลงสิบ่ใหญ่ไว้พ่อปัญญังบ่เนาะ
ครับไงอยู่
มันป่าธรรมชาติไหมพ่อ
นั่นแหละที่มาตอนมันถือเบ็ดเขา
แต่ว่าอยู่ให้ผมมันสิถือปัญหาคนช็อตเด้พ่อ
ทำน้ำหน่อยแม่น น้ำหน่อย ไปหมดแล้วพ่ออันนี้คือกัน
ฟูอองลองแรงๆเด้ เอาบ่เปิดอ่ะเฮามาเห็นแล้วโอ้มา
นี่กันเดี๋ยวมีแต่มองนางคิดเบ็ดตัวนี้
<laughs>
ลงไป
โอ้นะครับรถไถสี่ห้าคันเดี๋ยวเพิ่นสิสู้ไปเบิดเลย นะครับวิถีชีวิตเนาะ ขึ้นอ้อยแล้วก็ หาปลากินตอนแล้วพี่น้องโยให้เฮากันจังซี่แหละครับมันก็จังซี่แหละแต่ว่าทีมงานผมบ่ว่างนะมื้อนี้ไปตัดอ้อยต่อสิแล้วแล้ว เอาวาน เอา
ลงไปแล้วแล้วสิบ้านบ่ได้
เอาวาน <laughs> ว้ายอุตส่าห์ตั้งใจไทย ไปเบิ้งเด้อไปเบิ้งอยู่ในช่อง YouTube จาตุรงค์ การเกษตรเด้อบาดเนี่ย ไปเบิ้งพี่น้องในบนท้องครับ <laughs> เพิ่นถือซ้ำหอดบ่เบิ้งเอาอ่ะ มันเป็นขวัญว่าไง